ตอนนี้เราจะเริ่มรักษาจักระหัวใจนะครับ เราจะวางมือช่องนี้ คนบางคนชอบวางมือ สูงกว่าแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ คุณจะรู้เองด้วยมือเองวางมือที่ไหนดี จักระหัวใจ ก็เป็นจักระที่4ในระบบ จักระ คล้ายๆกับเป็นสะพานจากจักระ1 2 3ข้างล่างแล้วจักระ5 6 7ข้างบน หัวใจก็เป็นสะพาน ที่จะเชื่อมโยงข้างล่างกับข้างบนนะครับ จักระหัวใจนี้ จะเติบโตช่วงเรามีอายุประมาณ4 ถึง 7 ขวบนะครับ ช่วงนั้นเราเริ่มสนใจความรู้สึกของคนอื่น เราเริ่มเป็นห่วงคนอื่นหรือรักผู้อื่นนะครับ บางครั้งเราคิดว่าก็รักคนอื่นสำคัญ อย่าลืมนะรักตัวเอง สำคัญเหมือนกัน อันนี้เป็นเหตุผลที่เราฝึกเรกี ถ้าคุณสังเกตนะ เมื่อเราวางมือแบบนี้คล้ายๆผมกำลังกอดตัวเอง แสดงว่ารักตัวเอง สำคัญมาก เรามีสิทธิ์ที่จะรักตัวเอง เรามีหน้าที่ที่จะรักผู้อื่นนะครับ ร่วมทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่เราจะคุยเรื่องเมตตากรุณา เราเริ่มมีเมตตากรุณาที่จักรานี้นะครับ จำได้ไหมเมื่อเราคุยเรื่องจักรา solar plexus มันเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับฉันเกี่ยวกับกูเราไม่สนใจคนอื่น แต่ที่นี่เราเริ่มสนใจ เรามีเมตตากับผู้อื่น เมื่อเราโตขึ้นแล้วเราจะเริ่มเข้าใจว่าการกินของเราเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เราอาจจะชอบกินไก่หรือหมูหรือปลาแบบนั้น แต่เมื่อเราเข้าใจว่า การกินสัตว์เขาต้องทรมานมาก เขาต้องเสียชีวิต เราจะเริ่มรู้สึกว่า อันนี้ไม่เหมาะสมกับเรา เราเองกำลังเติบโตภายใน กำลังพัฒนาเมตตากรุณาของเรา เมื่อเราเข้าใจ ชีวิตแบบนี้ จักระหัวใจจะเปิดเองนะครับ บางครั้งเรามีคนมาเรียนเรกิ เขาคิดว่าเขาต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่จะเปิดจักระให้เขา ทำแบบนั้นก็ได้ แต่ผมจะแนะนำวิธีที่ยืนยันมากกว่า คือ เปิดจักระเอง เปิดจักระหัวใจ เปิดจักระทุกตำแหน่ง เปิดเอง ด้วยพฤติกรรมชีวิต ด้วยทัศนคติ ด้วยความรู้ ด้วยความเมตตา เมื่อเราปรับตัวเอง ก็จักระจะสมดุลนะครับ จักระหัวใจ ผมชอบเรียกว่าจักระแห่งสังคมนะครับ เป็นความสัมพันธ์กับ ทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆเรา ร่วมสัตว์ ร่วมสิ่งแวดล้อม ความรักของเราไม่ต้องมีข้อจำกัดนะครับ จะเป็นความรักแห่งจักรวาลก็ยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นทฤษฎีอย่างเดียว ไม่ใช่เป็นความคิดอย่างเดียว มันน่าจะเป็นแบบที่เราทำประจำวัน เราทำดี กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต ร่วม ตัวเอง รักษาตัวเองที่จักระหัวใจได้นานขนาดไหนที่คุณรู้สึกสบาย หลายคนมาเรียนเรกิ หวังว่ามือจะร้อนมาก หรือจะมีคลื่นพลังแรงมาก เขาจะสนใจปรากฏการณ์แบบนั้น แต่ปรากฏการณ์แบบนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ในการฝึกเรกิ ที่เราเคยคุยแล้ว สิ่งที่สำคัญมากกว่า คุณภาพชีวิต ดูแลตัวเองดี รักตัวเอง เรามีสิทธิ์ จะรักตัวเอง เรามีหน้าที่ที่จะรัก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต อย่าลืมนะ เวลานี้มาแล้ว รักทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตนะครับ รวมตัวเอง